มาเจอกันรอบเที่ยงนะครับขมวดคลิปวันนี้แม่เป็นคลิปเด่นคลิปดังคลิปกระแสในโลกโซเชียลณตอนนี้ณเวลานี้นะครับปัจจุบันทันด่วนผมต้องยกให้สถานการณ์ชายแดนมีการประกาศนะครับจากโฆษกรัฐบาลออกมายืนยันแล้วนะครับแนวทางในการดำเนินการการแก้ไขจะเป็นอะไรยังไงนะครับหลายคนก็อย่างที่ว่านะครับใจร้อนจะยิงจะยิงอย่างเดียวนะครับมันมีลำดับขั้นตอนนะครับฉะนั้นคลิปคลิปนี้ผมขอนะครับก็เรียบเรียงความคิดเห็นของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลังจากที่ได้ดูการรายงานสดนะครับของหน่วยงานรัฐนะครับออกมาว่าจะมีการแนวในแนวในการดำเนินทางอย่างไรแต่สรุปง่ายๆนะครับบอกว่าเดี๋ยวตอนบ่ายจะประชุมอีกครั้งหนึ่งโอ้โหหลายคนก็ใจร้อนวิจะประชุมอะไรยังไงกันอีกเขายิงกันตุมตามแล้วโอ้โหอ่ะ อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องน้อมรับนะครับเป็นมติส่วนกลางเนาะนะครับแนวทางจะเป็นอะไรยังไงเหรอเราไปดูกันได้เลยนะครับว่าแนวทางในการแก้ไขปัญหานะครับเออเป็นอย่างนี้ครับผม ตั้งแต่เช้าจนถึงปัจจุบันก็มีการยิงกันปะทะกันรอบหนึ่งแล้วนะครับก็อย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้มีการบาดเจ็บของเอ่อทหารไทยนะครับข่าวไม่กรองออกมาข่าวเฟกนิวหรือว่าอะไรยังไงนะครับบอก จากทางกัมพูชาเท่าที่ไปทราบมาเขาบอกว่าทหารไทยเจ็บกว่าสิบนายใช้คำว่าข่าวจากกัมพูชานะครับบอกว่าทหารไทยเจ็บกว่าสิบนายแต่จริงไม่จริงอะไรยังไงไม่รู้นะครับณปัจจุบันทางกองทัพก็ได้ขอความร่วมมือนะครับห้ามเผยแพร่การขนยุทโธปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นอาวุธหนักไม่ว่าจะเป็นอาวุธเบานะครับใครที่อยู่ใกล้ๆอย่าถ่ายอย่าถ่ายคลิปอย่าเก็บเป็นอะไรเซลฟี่มันเป็นความลับทางการทหารนะครับเราจะไปปกป้อง ตะเข็บชายแดนด้านไหนนะนะครับถ้าเราเอาภาพไปมันจะเป็นการเขาเรียกว่าหน่วยกรองหาข้อมูลให้ฝั่งตรงข้ามนะครับอ่ะเป็นอะไรยังไงกันนะครับอย่างเช่นข้อมูลตอนนี้นะครับคอมเมนต์ออกมาว่าจะยิงกี่โมงรออะไรรออะไรครับแหมดูสิครับ ใช้โดรนบินยิงทิ้งระเบิดให้ เสียกำราบ คือหลายคนนะครับเข้าใจนะครับบริบทคือถ้าเราไปอ่านคอมเมนต์ส่วนมากจะให้กำลังใจนะนะครับแต่คอมเมนต์ในสดๆนะครับมันเยอะมาก rerun แทบจะไม่ทันเราต้อง save มาเป็นจังหวะจังหวะจังหวะ แล้วอ่านตามนะครับแล้วตระหนักว่านะครับจริงเท็จและเราทำได้ถึงขนาดไหนนะครับอย่าลืมนะครับว่าสงครามเนี่ยมันเกิดขึ้นเกิดขึ้นง่ายแต่มันดับเนี่ยมันดับยากนะครับฉะนั้นเราค่อยๆวิเคราะห์นะครับไปด้วยกันเนาะนะครับจะจบยังไงจบให้ไวบางคนบอกว่ายิงให้เร็วจบให้ไวมันจะจบไม่จบจริงหรือเปล่าเอาเวลานี้ไปตอบโต้ดีกว่านะครับหลายคนบอกว่าเวลาที่มาแถลงเนี่ยไปตอบโต้คือการตอบโต้ มันก็มีหน่วยงานที่ตอบโต้อยู่นะครับหน่วยงานที่ทำความเข้าใจนะครับจัดเขาจัดเป็นระบบระเบียบนะครับไม่ก็อย่างที่บอกนะตอนนี้ที่ที่เราเห็นนะครับผู้ว่าแล้วก็ข่าวข่าวของ ประชาหน่วยงานประชาสัมพันธ์ของภาครัฐที่ออกมาเขาก็อยู่ในส่วนของภาครัฐนะครับฝ่ายตอบโต้สถานการณ์ฝ่ายประเมินก็มีอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ เห็นข่าวนี้ดูแค้นเลย หลายคนก็เป็นห่วงพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับที่โดนยิงเปิดเขาใช้ว่าเปิดก่อนได้เปรียบ แน่ผมเชื่อว่านะครับพี่เพื่อนพี่ทหารอาจจะมีการบาดเจ็บเพราะว่าคนเปิดก่อนเนี่ยมันได้เปรียบจริงๆครับไม่ทันระวังตั้งตัวยิงเมื่อไหร่อะไรยังไงไม่รู้นะครับบางคนก็บอกว่ารออะไรอีกคะนะครับรอประชุมอีกนะครับบอกว่าจะประชุมกันช่วงบ่ายอีกยิงกันช่วงเช้าช่วงบ่ายประชุมอีกโอ้โหบางคนก็เข้ามาบอกว่าใจเย็นเกินค่ะไม่ต้องประเมินแล้วถล่มอย่างเดียวใจเย็นๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคือฝ่ายต่อต้านก็ให้ฝ่ายต่อต้านแต่ว่าฝ่ายกลยุทธ์จะลุกหนักอะไรยังไงเนี่ยนะครับประมาณไหนนะครับจะใช้กำลัง ยิงไปถึงขอบเขตไหนประมาณไหนเดี๋ยวมันจะมีฝ่ายประเมินอีกครั้งหนึ่งนะครับใจเย็นๆครับใจเย็นๆรอพ่อใครตัดริบบิ้นครับโอ้โหคำนี้แรงแรงนะครับรอพ่อใครตัดจะรอใครมาตัดริบบิ้นมันไม่ใช่พ่อเรา แบบเนี้ยนะครับรออะไรอ่ะมันบุกมาแล้วนะครับใช่ครับผมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับในช่วงเช้าก็จะมีคลิปข้างต้นออกมานะครับปรากฏว่าเป็นคลิปการยิงกันเข้ามาใกล้ใกล้ใกล้นะครับก็ตอนนี้ก่อนรีบๆแหมบางคนก็ใจร้อนเลยนะครับ ต้องรอเวลาบ่ายอีกโอ้โห จากการแถลงเมื่อกี้นะครับต้องรอเอ่อช่วงบ่ายๆอีกปรากฏว่า บางคนก็ อดรนทนไม่ไหวนะครับ เริ่มจากเบาไปหนักถ้าหนักแล้วเรารังแกเรา อืมบางทีมันก็สุดๆเหมือนกันนะครับมาตรการจากเบาไปหนักแถวบ้านโดนระเบิดลงปั๊มน้ำมันโอ้โหจริงหรือเปล่าครับคนสุดเขตนะครับบอกว่ารออะไรรออะไร ถ้าบ้านโดนปั๊มน้ำมันแล้วใครจะรับผิดชอบนะครับมูลค่าการเสียหายอะไรแบบนี้รัฐบาลจะเข้ามาช่วยไหมนี่แหละครับสงครามเวลาที่มันเกิดขึ้นประชาชนก็ต้องรับแบกรับไปนะครับรัฐบาลจะ มีเงินมาอุดหนุนไหมนะครับปั๊มน้ำมันของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆระเบิดนะครับ ระวังมันยิงมาที่นี่นะอย่า <laughs> อันนี้คือเชิงประชดนะครับที่แถลงเขาเคยบอกว่าเขา ยิงมาถึงกรุงเทพได้นะครับแม่หูถ้าขนาดนี้แล้ว ยังใจเย็นอยู่นะครับยังประนีประนอมอยู่ก็ก็ไม่ว่าอะไรนะครับจบให้เร็ว เอฟ สิบหก ขึ้น นะครับชิงความได้เปรียบ นะครับก็ มัน ก็ดีนะครับก็ดีจะได้จบไวๆเนาะ ยอมตลอดใช้ว่าใช้ว่าทางนั้นเขาจะเห็น ใช่ครับจะเห็นคุณค่าเนาะนะครับประชุมบ่ายสองช้าไปนะคะ ถ้าประชุมบ่ายสองนะครับโอ้โหช้าไปไหม นะครับตอนนี้ที่เรากำลังดูสถานการณ์ที่แถลงนะครับจากรัฐบาลนี่ก็เที่ยงกว่าๆแล้วนะครับรอบ่ายสองอีกถ้าประชุมบ่ายสองนู่นแหละครับสี่ห้าโมงเย็นเนี่ยโอ้โหสงครามเขายิงแล้วกลับบ้านไปนอนตีโป่งแล้วมั้งนะครับ บางคนก็บอกว่าคิดถึงลุงตู่เลยนะครับรออะไรครับนะครับ บุกพนมเปญจับพ่อลูกฮุนเซนนะครับแม่อันนี้ก็ ถ้าไปอย่างนั้นก็แบบอิรักอิหร่านแล้วนะครับไป เอาแบบอิสราเอลจับผู้นำกบฏแล้วนะคิดถึงลุงตู่มากเลยนะครับเป็นสุภาพบุรุษกับโจรโจรมันก็คือโจร ใช่นะครับจะเป็นสุภาพบุรุษตลอดไปไม่ได้นะครับเราต้องดูว่า เราคุยกฎหมายกับใครนะครับเราคุยกฎหมายกับคนป่าเราคุยนะครับอย่างเช่นกฎหมายโลกหรือว่าประชาคมโลกไปคุยกับคนป่าอเมซอนอย่างเงี้ย ยังไงยังไงเขาก็คุยไม่รู้เรื่องเขาไม่ยอมรับอ่ะนะครับคนป่าไม่ยอมรับเมื่อมันไม่ยอมรับมันก็ต้องคุยด้วยกำลังเท่านั้นณตอนนี้นะครับ ก็หลายคนก็บอกจัดไปนะครับ ถ้าจะจบฮุนเซนต้องหาย มีส่วนนะครับเหมือนอิรักนะครับซัดดัมฮุสเซนนะครับหายไปอิรักก็เลย drop down นะครับเขมรก็เหมือนกันนะถ้าจะให้มันหยุดแล้วก็สงบสุขเป็นเวลานานผมต้องบอกว่าตระกูลฮุนเซนต้อง drop นะครับต้อง drop ต้องหายจากบัญชีผู้มีอิทธิพลในเขมรนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นอันนี้เห็นด้วยครับผม ต้องรีบเอานิวเคลียร์ออกมาไม่ประเทศเราไม่มีนะครับแหม เป็นกำลังใจให้ทหารไทยค่ะ จากการประชุมอะไรยังไงยังไงเมื่อกี้นะครับปรากฏว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะมากก็เป็นหนึ่งในสุบางส่วนเอ้ายิงโรงพยาบาลด้วยแสบจริงใช่หรือเปล่าครับอันนี้ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเหตุผลที่ สุดจีเนียสเลยนะนะครับยิง ถ้ายิงโรงพยาบาลนะนะครับอ่ะนะครับแต่ต้องไปตรวจสอบดูกันอีกทีหนึ่งนะครับนี่คือความคิดเห็นในโลกโซเชียลที่ดุเดือดมากณตอนนี้กลายเป็นคลิปดังคลิปเด็ดคลิปกระแสในปัจจุบันนะครับระหว่างไทยกับกัมพูชาเปิดฉากยิงกันแล้วครับผม